สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าวพีซไอทางช่องเปิดโลกพีซไอ9 0ครับบุรีรัมมาราทอน0 2 3พรีเซนเต็ดบายเครื่องดื่มตราช้างประกาศสักดาหในรันอันดับหนึ่งสารต่อความสำเร็จเป็นปีที่7พร้อมสร้างประวัติศาสตร์น้าใหม่อีกครั้งด้วยมาตรฐานระดับเหรียทองรายการแรกของไทยคงสเสน่ความอบอุ่นประทับใจ เส้นทางวิ่งที่สวยงามแสงสีเสียงกองทัพกองเชียร์เต็มระบบอลังการไปทั่วเมืองพร้อมรับนักวิ่งจากทั่วโลกกิงไทย21มกราคมปีหน้าในเดือนมก,กราวันที่21ปี2023นะฮะทางจังหวัด บุรีรัมย์แล้วก็พี่น้องชาวบุรีรัมย์นะครับจะได้ร่วมกันจัดในมาราทอนนะครับซึ่งเราก็เป็นการจัดครั้งที่7ซึ่งเราก็ต้องบอกว่าการจัดในครั้งนี้มีความสำคัญมากนะฮะเพราะเราจะจัดเพื่อเป้าหมายก็คือเปโกลเ l ลเบลนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นสนามแรก แล้วก็เป็นที่แห่งเดียวของประเทศไทยที่จะได้เป็นโกลเบลและที่สําคัญอีกอันนึงก็คือเป็นไนลันซึ่งผมคิดว่าในโลกนี้ก็ไม่ค่อยมีนะฮะรงการเป็นไนลันและเมื่อเราได้โกลเบลแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเราจะได้เป็นมาสเตอร์อีกจุดหนึ่งของการแข่งขันมาราทอนนะครับแต่สําคัญไปกว่านั้นก็คือเป็นเรื่องของการ กีฬาเพื่อการท่องเที่ยวถือว่าเป็นสปอร์ตทัวริซมซึ่งทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีเน้นตลอดเวลานะครับว่าต้องการทำอย่างไรก็ได้การที่พวกเราจะจัดอีเวนต์ระดับนานานชาติโดยมีชาวต่างประเทศเข้า,าร่วมงานแข่งขันเนี้ยให้มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำให้เป็นเรื่องของการกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะนำมาซึ่ง เม็ดเงินที่จะหลั่งไหลเข้ามาสู่จังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียงซึ่งจะมีนักวิ่งมาราธอนนี้ก็ประมาณสักผมคาดว่าประมาณสัก20,000กว่าคนนะฮะพร้อมกับครอบครัวแล้วก็ผู้ที่ติดตามมาชมรวมๆแล้วผมคิดว่าไม่น้อยกว่า6-7เจหมื่นคนซึ่งถ้าเราคิดว่าต่อหนึ่งคนเนี่ยมีการใช้จ่าย3,000บาทเราก็จะมีมูลค่าที่จะสะพัดไม่น้อยกว่า ประมาณสัก200ร้ล้านในการจัดการแข่งขันท,ท,ทั้งทั้งที่จะถึงนี้นะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์จริงๆก็คืออยากจะได้ให้พวกเรานะครับหรือการใครที่ดูแลการใส่ท่อส่ไม่มีโอกาสไปดูนะฮะหรือไปชมการแข่งขันก็คือจะได้เห็นการจัดการต้อนรับของพี่น้องชาวบุรีรัมย์ว่าเขาต้อนรับนักแข่อย่างไร มีกองเชียร์ที่เชียร์กันในขณะที่นักแข่งวิ่งผ่านหน้ากองเชียร์ของเขาทําอย่างไรนะครับแล้วก็การที่มีการพับนกกระเรียนเนี่ยห้าหกหมื่นตัวเนี่ยเขาทํากันอย่างไรแล้วก็มีการประดับแสงสีเสียงอย่างไรบ้างซึ่งเรล่านี้ผมคิดว่ายังไงก็เป็นอีกมิติหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนอกเหนือจากมอเตอร์จีซึ่งเราจะมีการแข่งขันใน เดือนกันยาปีนี้นะครับก็คือวันที่31 1 2ตุลาตรน,นี้นั่นก็เป็นอีเวนต์ระดับนา,นานาชาติเช่นกันแต่การแข่งขันมาราธอนในปีที่จะถึงนี้เราจะเห็นนักแข่งที่เป็นระดับอีลีนเนี่ยเข้ามาทำการแข่งขันบ้างมายซึ่งในปีที่แล้วเราจะเห็นว่าไม่มีเพราะเป็นเรื่องของโควิด1 9แต่ปีนี้ปี2องศเนี่ยโควิด1 9ก็น่าจะเป็นเรื่องของ บรรเทาบ,าบางไปแล้วแล้วก็สามารถเดินทางกันได้แล้วเราก็จะได้มีสีสารเรื่องของนักแข่งระดับโลกซึ่งมาทำการแข่งขันเหมือนใน,นอดีตก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับคำว่า 4D ตรงนี้ผมคิดว่าเราก็คงจะทราบนะครับว่าการที่วิ่งเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นโฟดีในนี้ที่ก็คือสิ่งที่ดีๆ4 4อย่างคือวิ่งเพื่อความสุขการอาหาร แล้วการมีส่วนร่วมผมจาไม่ได้ว่ามีเรื่องอะไรบ้างแต่คิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือเพื่อเป็นการกระตุ้นแล้วก็การมีส่วนร่วมของชาวบุรีรัมย์ซึ่งพวกเราก็จะเมื่อกี้ตามที่เราเข้าไปในห้องถแถลงข่าวนะฮะเราก็จะได้กินอาหารนะครับนั่นก็คือเป็นอีกหนึ่งดีที่ทางบุรีรัมย์จะนําเสนอแต่สิ่งต่างๆก็ให้ไปชมเองดีกว่านะครับในการแข่งขันครั้งนี้ว่า4 d ดีเนี่ยที่บุรีรัมย์ นำเสนอเนี่ยมีอะไรบ้างก็อยากจะให้ติดตามมากกว่านะครับครับขอบคุณมากครับ